Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม One Piece Pirate เช่นเคยนะครับในวันนี้มีอัปเดตกาชานะครับผมเป็นกาชาตัวละครบุญลุงอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในช่วงครบรอบสองปีนั่นเองนะครับผมนั่นคือเจ้าโกลดีโรเจอร์นะครับผมราชาโจรสลัดของเรานั่นเองนะครับ ก็เขาจะมีเป็นตู้แบบนี้นะเป็นตู้ปกติแล้วก็จะมีตู้ step มาให้นะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวไม่ใช่นี้เลยอ่ะมันจะมี step อันนี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดสองร้อยห้าสิบเพชรก็คือห้า step ปุ๊บเนี่ยเราจะได้บัตรการันตีมาสามใบนะครับก็สามารถเอาไปเปิดอันนี้ได้นะครับผมก็รวมๆแล้วถ้าเกิดจะได้โรเจอร์แน่ๆก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะผมได้ยินน้องนิดเขาพูดเราแบบนี้นะครับมันการันตีแน่นอนนะครับว่าได้โรเจอร์แน่นอนถ้าเกิดมีเพชรเยอะมากพอนะครับสำหรับใครที่มีก็ทุ่มได้นะครับแต่ว่าผมนะมีอยู่แค่สองร้อยห้าสิบเพชรคือจะเปิดแค่ห้า step แล้วก็จบนะครับเหมือนเป็นการมาเช็ค rate ทุกคนได้ดูนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะเปิดกันไปแล้วบ้างแล้วนะครับแต่อาจจะมีคนที่รอดูคลิปผมอยู่แล้วรอดู rate นะครับว่ามันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะอ่ะเขาอาจจะมีคนแบบนั้นรอตัดสินใจอยู่นะครับผมก็เลยจะมาเปิดให้ดูในวันนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่เข้าเกมผมแนะนำให้รีบเข้าเกมนะครับเพราะว่าเกมเขาแจกเพชรเยอะมากผมเข้ามาตอนผมเข้าเย็นๆมาได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเพชรบ้างอ่ะ แล้วก็ผมก็ไปนั่งฟาร์มมาจนได้สองร้อยห้าสิบเพชรนะครับโอเคเราไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวผมไปขัดดวงก่อนดีกว่านะครับไอ้ตู้โอเด้งสามเพชรอะมาเดี๋ยวขอขัดดวงก่อนแล้วกันนะครับอืมเผื่อจะได้แบบรอบที่แล้วนะครับ ฮะ ไม่เอาธงทองนะ อย่านะอ่าโอเคโอเคขัดดวงครับผมมาขำๆไปก่อนนะครับ เราจะเปิดทั้งหมดห้า step นะครับแล้วมันก็จะได้ อ่าเป็นบัตรการันตีนะครับมาให้เราเปิดอีกรอบหนึ่งนะเป็นการันตีสีดาวธรรมดาเนาะอ่ะ ซึ่งไอ rate ออกโอเด้งไม่ใช่โอเด้งอ่า rate ออกโรเจอร์นี่เท่าโอเด้งเลยนะครับเพราะมันบุญลุงนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยนะใน rank นี่คือแบบแม่งมีแต่ปีศาจทั้งเลยตอนนี้ โอเคมาไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับ step แรกครับผม อ่าบอกว่าผมจะได้อะไรนะจริงๆตู้นี้ผมหวังแค่ลูฟี่รอโรเจอร์ผมไม่ค่อยหวังอะไรคนมาเล่นเยอะอะไร คนมาเล่นเยอะเกินอ่ะผมไม่อยากเอาไปเล่นซ้ำพวกเขาจะไปแล้วบูนลุงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอะไรนะครับ อยากได้ลูฟี่รออ่ะ <coughs> อันนี้มันดูเกลือๆกันไม่รู้ว่ะ กล่องเกิงอะไรก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ย มา step แรกครับผมดึงไปครับ ผมว่าแห้งแน่เลยว่ะเพราะว่าตู้โอเด้งผมจัดไปนี่คือแบบ ดวงพุ่งมากเลยนะ อ่ะดูที่ผมจะผมจะมีโอกาสได้เขาไหมอ่ะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ผมจะล้างตู้เอาการันตีตัวเดียวนี่คือแห้งเลยนะเว้ย <laughs> อ่า คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม อ่า ใจลึกก็หวังครับ เหมือน อ่า สี่ตัว เหมือนสี่ตัวที่แล้วนะครับ ก็จะมีถ้าเกิดค่าคุ้มสำหรับผมนะ ก็จะมีพวกลูฟี่รอเนาะ อ่า รุจิ ซี พี ศูนย์ นะครับ เลลี่ แล้วก็จะเป็นไอโรเจอร์นี่แหละนะครับ ประมาณ สามสี่ ตัวนี้นะครับผม อืม แม่งตู้แรกก็ล้างเลยว่ะ อ่ะมา มันต้อง มันต้องได้อะไรบ้างเนี่ย ผมว่าผมคงไม่เกลือถึงขนาดนั้นหรอก อืม อ่า มี มีกล่องครับ กล่องกากๆโง่ๆ อ่า ธงแดงมา วิ่งคนเดียวด้วยนะครับ เฮ้ย แต่ต่อโอเด้งออกผมก็เป็นแบบนี้นะเว้ย ไม่แน่นะเว้ย <laughs> มันจะ มันจะโลภกันไปแล้ว มันจะโลภกันไปแล้ว <laughs> ได้ลุงสองตัวนี้ก็เกินไปนะครับ อ่ะ สายวิ่ง ยังไม่โผล่สี่ดาวนะครับ ผมกดไปร้อยเพชรแล้ว ยังไม่มีวี่แววนะครับ อันนี้คือร้อยเพชรของเรานะ มันจะได้หรือเปล่าวะ สี่ดาวออกมาสักตัวก็ดีนะ ยังไม่ออกอะไรเลยครับ โอ้โห ลงโจ้งอะตอนนี้ ผมว่าผมเกลือตัวเนี้ย จริงๆนะ เอาแล้วเกียร์สี่ผมมาสายมัดยังไง ฮะ อ๋อ โอเค โอเค เป็นตัวละครแรกที่ ไม่ใช่ตัวละครแรก เป็นตัวละครที่ผมยังไม่ได้ใน ไอ ดี นะครับ อ่า ก็คือเจ้าเดกนี่โอเค ผมถือว่าคุ้มนะ ก็ได้ตัวใหม่มาใน ไอ ดี นะครับ ได้ปั้นได้นะครับ อ่า ได้สีดาวมาแล้วครับผม ตัวแรกของเรานั่นก็คือเจ้าเดรกนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครใหม่ด้วยใน ไอ ดี ผมยังไม่มีนะ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้ว ถ้าใครอยากดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผม มา ไอ้ตู้ฟรีผมกดไปยังมาเอากดไปแล้วนี่หว่า ลืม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  อ่า โอเค อ่า ไอ้ผมว่ามันต้องมีเล่นลิ้น มันต้องมีเล่นเล่น trick อะไรหน่อยวะ <laughs> เผื่อได้เผื่อได้ อันนี้ step สามจะได้ตั๋วมาหนึ่งใบนะครับ ต้องเปิด step ที่ห้านะ ถึงจะได้อีกสองใบ แล้วก็ไปกดการันตีเอานะครับ ธงดำว่ะ ธงดำนี่โอกาสได้สี่ดาวน้อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นธงแดงอะว่าธงแดงจะออกดีนะครับ แต่ถ้าเกียร์สี่ Snake Man ออกนี่มัน pick up มันมีแค่ตัวเดียวนะใน step ในตู้ step เนี่ย ถ้าเกียร์สี่ Snake Man โผล่มาก็ผมก็น่าจะได้โรเจอร์แหละบางคิดว่า แอบเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเวลาเกียร์สี่มันออกมันจะเป็นตัวใน pick up ก็คือตัวในหน้า feature นะครับ น่าจะออกบัตแมนเร็วๆคงไม่มี Snake Man โผล่มานี่ฮากิ้งกันนะเนี่ย อ่ายังยังยังครับผม ตัวนี้ผมว่าน่าจะล้างครับ โอ้ ได้เด็กตัวเดียวเหรอไปเอามาเพื่อน ขอลูฟี่รอได้ไหมแล้วจบเลยจริงจบเลยทุกอย่างจบ <laughs> ล้างตู้ <laughs> โอเคครับ ก็จะได้ตั๋วมานะครับผมแหมเป็น Special Ticket นะตัวนี้เราก็รับเลยแล้วกันนะครับว่าเวลาเราเปิดเสร็จแล้วเราจะได้เอาไปกด step อีกอันได้เดี๋ยวนะผมขอดู rate ไอ้ step นี้นิดนึงนะครับ ก็คือมันสี่ดาวใช่ไหมผมอยากดูหน้า pick up มันว่ามีอะไรบ้างอะหรือว่ามันให้แค่ อ๋อ มันไม่มีเนาะโรเจอร์ก็ rate เท่าเดิมนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ rate พุ่งขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะว่ามันการันตีเนาะโอเคไม่เป็นไรมะอีกสอง step ครับผมเราจะจากลาแบบรวดเร็วนะครับ ฮะ โอ้โห ลงโจ้งอีกแก อ่าธงแดงอยู่ได้อยู่อะ โซโลกับโรบินนะครับผมมาคู่กัน โดดขึ้นมา โอ้โห ธรรมดาสุดๆ อ่ะ คิดว่ากดรอบที่ผมน่าจะได้โคล่าไปแลกไอโซงเยคิงได้อยู่แหละนะโซงเยคิงผมน่าจะได้เลเวลเก้าสิบพอดี มั้งนะ เดี๋ยวไว้ผมไปฟาร์มเพิ่มแล้วกันเพชรผมว่าเขาน่าจะแจกอีกแหละ อย่าลืมนะใครที่ไม่ได้เข้านานผมนะไม่เข้านะเขาแจกเพชรเยอะมากเลยนะเออลองมาเปิดเล่นๆเผื่อได้โรเจอร์ไปเล่นนะ โอ้โหแม่งล้างตู้อ่ะ อ่าได้สายโล่มา อะไรก็ได้ เอาเกลือ <laughs> ไม่ โอ้ผมได้โคล่าไปแลกจริงๆด้วยว่ะทุกคน no <laughs> โอเคมาครับผม step สุดท้ายนะครับ ก่อนจากลาแล้วก็จะมีการันตีใช่ไหม skill สองด้วย ระเบิดแล้วค่อยกด ระเบิดแล้วค่อยกด นั่นแหละ ฮะ โอ้ เอาทงท้องอยู่ เอาไว้เอาไว้ก็เหลือภูนะครับถ้าภูเป็นสีแดงก็น่าจะมีโอกาสได้สีดาวแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย ฟรีรอไม่ออกนะครับโอ้โห <laughs> นี่ผมจะกลับไปเป็นซอลแมนอีกครั้งแล้วนี่ ไม่นะ <laughs> ผมจะโดนคนในดิสเรียกผมแบบอีกไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยนายนายอยากนายอยากโดนเรียกเหรอวะ มือผมมันหรือผมต้องกดมือซ้ายวะเออไม่แน่นะเว้ยอ่ะลองเปลี่ยนมากดจิ้มจิ้มมือซ้ายนะเผื่อมันออก อะไรที่มันใหม่ๆได้ไหมโซโลทันจิใหม่ก็ได้นะ ผมหวังมากไปว่าผมจะได้ลูฟี่รอ
なんか勝て。
เชี่ยโอ้เรียบร้อย คือผมอ๋อสองร้อยห้าสิบเบทได้สี่ดาวมาสองตัวพี่น้องครับ <laughs> โอ้โหแม่งโคตรเกลือ <laughs> โอเคมาครับผมโอ้ยแม่งรีรีเลยรีเลยรีเลยขอตัวดีๆได้ปะเดี๋ยวนะผมก่อนไปก่อนไปก่อนไป มันสี่ร้อยยังอ่าโอเคผมแลกโซงคิงก่อนแล้วกันครับจะได้เป็นเลเวล เก้าสิบนะครับอ่า ลองแลกดูดิอ่ะเผื่อแบบ จี เอ็ม มันเห็นใจเราแบบเออมึงได้ซ้ำเยอะเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เอาไปแล้วกันเออ <laughs> เฮ้ยมันเป็นเคสผมว่าเป็นเคสมันต้องอัพเวลก่อนเชื่อผมดิทุกคนก่อนกดการันตีผมมันต้องมีอะไรออกมาเว้ยการันตีเชื่อผมดิ เก้าสิบเนี่ยคือไอเวลเก้าสิบเนี่ยคือโคล่าล้วนๆนะไม่มีอัดเศษหรือวิ่งอะไรเลยนะเว้ย ทุกคนคิดว่าผมเกลือหนักขนาดไหนอะโอ้โหยัดเข้อุทานเลยแม่งอะไป กดตอน skill หนึ่งเนี่ย skill สองมันเกลือนะครับ เราดูแอนิเมชันหน่อยว่าจะออกเป็นอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นเกียร์สี่ไม่ไม่นี่อันนี้มันมี pick up เนาะ มันน่าจะเป็นเกียร์สี่ธรรมดานะครับ น่าจะไม่ใช่ Snake Man นะหรือมีมันก็อาจจะไม่ได้การันตีเราจะได้โรเจอร์หรอกนะ อ่ะ สายหมัดว่ะ คาตาคุริ มาทำไม <laughs> แปดสิบแล้วคาตาคุริ <laughs> เฮ้ยหยิบมา rematch ได้นะแปดสิบอ่ะเออก็นะครับผมตามนั้นนะ rate ก็ตามนี้ครับผมไม่มีตัวอะไรดีๆที่ผมได้เลยวะก็มีแต่ไอ เด็กใช่ไหมที่เป็นตัวละครใหม่ที่มันสามารถเอาไปเล่นในโหมด fan battle ได้แล้วมันจะโกงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูไปล็อกมันไว้ก่อนมันอยู่ไหนวะอ่านี่นี่นี่ นะครับเอาไปเล่นในโหมด fan battle โกงนะเพราะว่าถ้ามันมีท่าล็อก damage ด้วยนะ ส่วนที่เราได้มาก็จะมีไอโซโลใช่ไหมโซโลสองปีแล้วก็จะเป็น ไอคาตาคุริแดงเมื่อกี้เนาะเลเวลแปดสิบอ่ะ up up หน่อยแล้วกันอ่ะ <laughs> มา สองร้อยห้าสิบเป็นโคตรเน่าเลย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเปิดกาชาโรเจอร์นะครับผมก็คงจะไม่ได้รีวิวเพราะผมเปิดไม่ได้แล้วก็น้องๆหลายคนอยากให้ผมยืมไอดีมากๆแต่ผมขอไม่ยืมนะครับเพราะว่ามันมีแจ้งประกาศเกี่ยวกับเกมออกมาแล้วว่ามันจะมีการแบนการอะไรด้วยนะครับถ้าเกิดเราโยกย้ายไอดีเกินสามเครื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับผมเลยไม่เสี่ยงดีกว่าก็เลยขอบคุณทุกคนนะครับที่พยายามจะให้ผมยืมแต่ผมขอขอไม่ยืมจริงๆแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะหาตัวดีๆมาทำให้ดูกันละกันนะครับผมโอเคงั้นไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ